บอยสิริชัยรวยเพราะเต้นกินรำกินค่ะ อืม มันก็ถูกต้องแล้วเนาะเต้นกินรำกิน แต่ว่าทำไมมันต้องไปหนักที่ คนอื่นนะคะ เพราะว่าประเด็นนี้นะคะ พี่น้องเขาก็เห็นนะคะ มีคนมา comment แบบเนี้ย เห็นเราก็แบบ เฮ้ย มันยังเหลืออีกหรอคำพูดแบบนี้อยู่ในสังคมไทยนะคะคำว่าเต้นกินรำกิน แบบอาชีพเต้นกินรำกินเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติ อาชีพเต้นกินรำกินเป็นอาชีพที่มัน บ่น่าชื่นชมนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องมันก็เคยมีบูลลี่กันมาเยอะแยะมากมายค่ะ ซึ่งนี่ก็ไปเห็นทางบอสบอยศิริชัยเจอกับ comment นี้นะคะบ่ทราบว่าบอสเห็นบ่เพราะว่าตอนแรกสาวเนยกะเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นนั่นแหละอ่ะดูไลฟ์สดนั่งดูไลฟ์สดที่ทางบอสบอยนะได้ไปหาแม่แตนที่สารคามนะคะ หลังจากที่มีเหตุการณ์มีโจรขโมยทองไปแล้วก็เห็นว่าปิดคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แต่ว่าบัดที่นี่ ไปสะดุดตา comment หนึ่งค่ะพี่น้องไปสะดุดตา comment นี้นะคะ มันมีคนมา comment ใต้ไลฟ์สดของทางบอสบอยศิริชัยค่ะพี่น้องไลฟ์สดกับเป็นไลฟ์สดนี่นะคะ ที่ทางบอสบอยน่ะ อ่ะเห็นไหม กลับไปเยี่ยมบ้านที่สารคามนี่อ่ะทุกคน อ่ะบอสกะเว้ากับแม่นั่นแหละค่ะพี่น้องก็ไลฟ์สดประมาณอ่ะเป็นคลิปนะคะ ประมาณแค่สามนาทีกว่าๆเท่านั้นนะคะ แล้วบัดที่นี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะก็มี comment เยอะแยะมากมายค่ะ แต่ว่ามี comment หนึ่งที่มีผู้ที่ตอบกลับนี่เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ไปเห็นแล้วอาจจะบ่พอใจนะคะสำหรับ FC ค่ะนะสาวเนยเองนะคะ ยังเห็นแล้วก็ยังเคืองเลยรู้สึกว่า มันยังมีคนมีความคิดแบบนี้อยู่ความคิดที่เอาบรรทัดฐานตัวเองมาตัดสินคนอื่นนะคะ เขาสิรวยหย่อนหยังกะ ถือว่ารวยนะมันก็เรื่องของเขานะคะ เขาก็เฮ็ดอาชีพที่บริสุทธิ์ ไม่ได้ไปหลอกลวงใคร ไม่ได้ไปต้มตุ๋นใครนะคะ เขาทำออกมาเพื่อน้ำพักน้ำแรงของเขา comment นี้นะคะ พี่น้องหลังจากที่ทางบอสบอยได้โพสต์คลิปไปว่าอ่ากลับไปเยี่ยมบ้านนะคะ กลับมาบ้านตองหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับกำลังใจบอยสิริชัยหมอรำใจเกินร้อย แล้วบัดที่นี่มีคนมา comment ว่า รวยเพราะเต้นกินรำกิน อ่ะทุกคนนิยามคำนี้ว่ายังไง รวยเพราะเต้นกินรำกิน FC บอสบอยที่ฟังอยู่ใน FC ใจเกินร้อย FC ซอแอนหรือว่า ลูกข่าวลูกเพจสาวเนยเนี่ยค่ะพี่น้อง มีความคิดเห็นอย่างไรกับ comment นี้ มันถูกต้องยังที่จะมาบัฟคนอื่นนะคะว่ารวยเพราะเต้นกินรำกิน เออ และจะพาไปดูพอบุคคลท่านนี้เนี่ยเขาได้มีการ comment เสร็จปุ๊บนะคะพี่น้อง comment แล้วแล้วกะเจอทัวร์ลงแบบพร้อมจอดเลยค่ะ FC นี่คือพร้อมปกป้องบอสบอยยังถึงที่สุดค่ะเดี๋ยวสิพาไปอ่าน comment ค่ะพี่น้องชาวเน็ตพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะพี่น้องเอ้าเขาทำมาหากินสุจริตค่ะ ฉันอยากเป็นเหมือนเขาเลยเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้บูลลี่อาชีพกันแล้วมันหมดยุคแล้วหนูมันเป็นยุคที่แบบว่าใครรวยใครมีตังดูแลตัวเองได้ก็น่าชื่นชมแล้วนะคะสมัยนี้ดารงดาราหันมาขายของหันมา หลองพงหลองเพลงเยอะแยะค่ะอ่ะ comment ต่อมานะคะสำหรับคนที่มาฟาดกับหายากนะคนที่รวยได้แบบนี้ยินดีกับเขานะคะเผื่องวดหน้าจะถูกหวยบ้างอืมบอยเขาเป็นคนที่มีปัญญาบารมีมากค่ะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองก่อนจะประสบผลสำเร็จเขาก็ลำบากมากเหมือนกันกว่าที่เขาจะมีทุกวันนี้ได้เขาสู้มาด้วยมือ สมองของเขาจงภูมิใจกับเขาเถิดค่ะอาชีพของเขา เขาทำให้คุณเดือดร้อนหรอแต่คนชอบเขาน่ะทั่วประเทศเลยนะอ่ะแล้วมันเป็นหยังบ่มักกะเลื่อนผ่านเนี่ยมาก่อกวนล้มล้างเขา แล้วไร้สาระมากๆอ่ะแล้วก็บอกว่า comment อะไรนะคะมาก็คือก่อนจะ comment นะคิดดีๆก่อนนะคะ comment สั้นๆ comment เดียวชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้เลยนะคะเห็นไหมทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าอาชีพเขาตัวเขาสิมามีมือนี่หันติดตามบอสบอยจริงสาวเนยนี่เคยไปฟังอ่ะ บอสบอยออกรายการ อะไรสักอย่างที่บอสบอยพูดถึงอดีตนะทุกคนกว่าจะได้มาเป็นบอยศิริชัยนะคะไปอยู่กับวงนั่นวงนี่นะคะไปเป็นแดนเซอร์แน่ละกว่าจะออกมาตั้งหมอลำเนี่ยปีที่เก้าเนี่ยหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยสู่มาจนวานะคะพี่น้องสัวสิมีชื่อเสียงสัวสิมีคนจ้างงานแต่ละปีนี่เต็มขนาดนี้มันไม่ใช่ง่ายๆเลยเขาใช้ระยะเวลามาเกือบครึ่งค่อนชีวิตนะคะบอสบอยสามสิบกว่าแต่ว่าเฮ็ดงานหมอลำมาตั้งแต่อายุสิบต้นๆเลยครึ่งชีวิตเลยนะคะหลังจากที่เขาเดินสายนี้มามันไม่แปลกที่เขาจะรวยเพราะเต้นกินลำกินค่ะเซาเนยบ่เถียงดอกบ่เถียงเจ้าดอกว่าสวยเพราะอันรวยเพราะเต้นกินลำกินแต่คุณไม่ควรมา comment แบบนี้ เพราะว่า comment แบบนี้แต่ก่อนสมัยก่อนมันคือ comment บูลลี่อาชีพค่ะมันคือ comment ที่มาบูลลี่อาชีพคนอื่นนะคะเพราะว่าเห็นหลาย เต้นกินลำกินอ่าประมาณนี้นะคะอาชีพไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีสมัยนี้เหมือนที่สาวเนยพูดนั่นแหละว่าเขาไม่เอา เกียรติเอาศักดิ์ศรีมาวัดกันแล้วแหละเขาวัดกันที่เงินในบัญชีค่ะเงินในบัญชีผู้ใดหลายผู้ใดมีเงินหลายโดยที่บ่ไปเดือดร้อนผู้ใดบ่ได้ทักหายืมบ่ได้ไป comment ผู้อื่นไปทัวจังซี่นะพี่น้อง ย่อมเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วบอสบอยก็เช่นกันค่ะเพิ่นรวยมีบ้านจักว่าจักหลังจักว่าพุ่นล่ะเห็นว่าซื้อมาอยู่ขอนแก่นก็หลายสิบล้านบาทมีโรงหลอกโรงแรมนะคะพี่น้องล่าสุดนี่ก็เห็นมีหอประชุมนะคะอยู่ที่โรงแรมบอสกรีนเราหันมาสนับสนุนผลงานหันมาให้กำลังใจบอสสิบ่ดีกว่าตีนะคะเพราะว่าช่วงนี้บอสบอยกำลังมาแรงมากๆว่าสิเป็นหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าบอสเองหรือว่าซอเองเพลงของซอแอนตอนนี้ก็ทะลุสองล้านกว่าวิวแล้วนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยทางใจเกินร้อยก็มีกระแสที่ว่ามีเด็กน้อยนะคะมาขอออดิชั่นอีกหนึ่งคนที่ยอดดูในเพจบอยศิริชัยตอนนี้หนึ่งล้าน กว่าวิวแล้วนะคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งสี่แสนกว่าวิวสำหรับเด็กน้อยอ่ะน้องน้องนะคะที่มาขอร้องเพลงอยู่บนเวทีในเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ แต่ขออภัยสาวเนยบ่ได้ไปศึกษาว่าน้องเป็นไผมาแตาไสเพราะว่าเห็นผ่านๆแค่นั้น แต่แค่อยากเอามาเปรียบเทียบให้ฟังว่าเนี่ย อ่ะ เป็นอาชีพที่บ่เป็นข้าราชการก็จริง อาชีพที่หลายๆคนมองว่ามันเป็นอาชีพที่ว่าบ่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีบ่เป็นอาชีพที่บ่จบปริญญา เป็นอาชีพที่บ่มีแบบว่าวุฒิการศึกษาเสียค่ะพี่น้อง ซึ่งแต่มันเป็นอาชีพที่มันเลี้ยงชีพได้นะคะ ทุกคน ทุกคนที่มาอยู่ในวงใจเกินร้อยเขามีอาชีพนะคะ ว่าจะเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็ตามแต่มีอาชีพมีเงินเลี้ยงครอบครัวก็มาจากใจเกินร้อย ก็มาจากอาชีพเต้นกินรำกินที่คุณมา comment นี่แหละค่ะอ่ะซึ่งถามว่าการเรียนนะคะ หมอลำมีบอนะคะก็มีแต่ว่าบางคนก็จบบางคนก็บ่จบเสียแต่ว่าบอสบอยก็จบนะบอสบอยก็เรียนเหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาก็ไม่ทิ้งการเรียนนะคะ อะไรต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเนาะอยากบอกว่าทุกอย่างเขามีเกียรติบางคนน่ะเขาจบปริญญามามาเป็นหมอลำก็ยังมีเลยทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันก็เมิดยุคแล้วคือสาวเนยมานั่นแหละสนับสนุนกันดีกว่านะคะให้กำลังใจบอสและเชื่อว่าบอสเนี่ยกำลังจะปั่นหลายๆคนขึ้นมาให้ดังคือบอสนะคะ แล้วใครที่มีกระแสใครที่ดังแล้วนะคะ ก็ไม่เคยลืมพระคุณบอสก็กลับมาหาบอสนะคะบอสก็เป็นผู้ที่คือ comment บาง comment ไว้แล้วบอสบอยเป็นคนที่มีปัญญาอันประเสริฐนะคะไม่สมควรที่จะมาว่าให้เขาอะไรประมาณนี้ แล้วก็เห็นเยอะสำหรับ comment แบบนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าไปเอาความคิดของคุณนะมาตัดสินคนอื่นเพียงแค่คลิปสั้นๆ หรือว่าสิ่งที่คุณเห็นผ่านๆเห็นเขารวยแล้วก็เกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมานะคะ มา comment เขาไปทั่วไปทีบนะคะ ซึ่งมันก็ไม่น่ารักนะแหละสาวเนยก็ต้องอยากมาพูดแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้สนับสนุนไม่ว่าจะอาชีพไหนนะคะ มีมีอ่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีทอกันเบิดว่าตามีเงินในบัญชีหลายค่ะสมัยนี้มันวัดกันส่ำนี้เลยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ